เคยแล้วไปกินข้าวเลยเนี่ยวันนี้พี่ทำข้าวสุดอร่อยมาให้รับรองคนเรากินหมดเกลี้ยงแน่นอน เคยแล้ว อ้าวโคลบไปไหนเนี่ยไม่อยู่บ้านเหรอ ไม่ แต่จะว่าไปนอกจากโคโลจะหายแล้วพี่ยังหายอีกนะเนี่ยหายไปไหนกันหมด
โอ้ยเราเมียนจังเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย พี่วา พี่วา โอ๊ย เจ็บตูด อ้าวแล้วพี่วาไปไหนแล้วอะพี่วา
โอ้ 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 โอ้ยหัว ไม่นะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย วีว่าทำอะไรเนี่ยมันเรียกอย่างนี้ทำไมตกใจหมด
พี่วาไปนอนทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ ดูพี่วาสิ
หียังจะมีหน้ามาขำอีกโคตรเจ็บนะเนี่ย โอ๊ยวีว่าเบาๆหน่อยโอ๊ย
พี่วาจะร้องอะไรขนาดนี้อะคะหนูก็เบามือสุดแล้วนะเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยพูดได้เหรอฮะเธอไม่ได้เจ็บพี่ซะหน่อย
โอ้โหพี่วาใครว่าหนูไม่เจ็บเหรอคะเนี่ยหนูก็ลื่นล้มตูดกระแทกพื้นเนี่ยเจ็บจะตายแล้ว
มันเทียบกันได้หรือไงยะ
นี่ หนูขอโทษค่ะ พี่วาขอโทษก็ใครจะไปคิดล่ะคะว่าพี่วาจะตกใจขนาดนั้นน่ะ
เชองอนแล้วไม่พูดด้วยเลย
นี่เสร็จแล้วค่ะ
โอ้พอ
นี่
โอ้ย
งั้นหนูขอไปทำข้าวให้โคโลก่อนนะคะเนี่ยโมจะทำแผลพี่วาโคโลยังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวทำข้าวอะไรพี่วาวพาโคโรไปเดินเล่นข้างนอก
อ้าวเหรอคะทำไมหนูไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยจริงไปไปไปพี่พาไปสวนกัน
โอ้ยอิจฉาอิจฉา
โอ้ยเขาก็เจ็บ
ไป
วันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลย นี่โคโลพี่ไม่เรื่องจะบอกด้วยพี่อะนะมีหวานใจแล้วแหละโคตรของโคตรน่ารักเลยโคโลเห็นต้องอิจฉาแน่นอนเฮ้ยพูดถึงหวานใจโทรหาดีกว่า อุ้ยแหมรับโทรศัพท์เร็วจังเลยนะคิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนะดิ โอ้ยบ้าพูดอะไรบ้า พูดอย่างนี้ได้ยังไงรู้ไหมคนฟังมันเขินอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็คิดถึงไงก็เลยอยากโทรหา
โอ้พี่วามันต้องคาเพกขนาดนี้เลยเหรอคะเจ็บขนาดนั้นเลยเนี่ย
จะมีหน้ามาถามอีกเนาะ ไม่เจ็บพี่ไม่เดินอย่างนี้หรอกจ้า เฮ้ยแล้วนี่พี่วายไหนเนี่ยทำไมพี่ไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่วาคนนั้นใช่พี่วาไหมคะคนที่เดินบิดไปบิดมาอย่างเงี้ยแล้วก็เตะขาอะไรไม่รู้อะค่ะนั่นน่ะ
ไหน โอ้นั่นพี่วาวจริงด้วยแล้วเป็นบ้าอะไรทำไมทำได้อย่างนั้นอะ
สงสัยพี่วาเป็นบ้าไปแล้วจริงแล้วค่ะ
เออของกันเหรอวะไปเข้าไปกัน
ไอของพี่วา
อุ้ย ใช่ก็สอนกันมาหน่อยดิ เออ พี่ เฮ้ยตกใจหมดเลยว่าพี่ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย มาตั้งนานแล้วจ้าไม่ได้ยินเสียงเลย่ไง
ใช ใช
มัวแต่ยืน่บิดบิดเขินเขินอะไรอยู่คุยกับใครอ่ะ อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า หวานใจ
อะไรเปล่าหวานจงหวานใจอะไรเขาไม่ได้มีสักหน่อยเขาคุยกับเพื่อนเรื่องงาน
โอ้
โอ้โอ้
เพื่อนโอ้ ย
เชื่อก็ได้เพื่อนเนาะเพื่อนใช่
เพื่อนที่ไหนคุยกันหวานขนาดเนี้ย
ใช่
นี่อย่ามาแซวเขานะ
จ้าไม่แซวแล้วว่าทำมาเป็นเขินเนี่ยเลิกเขินได้แล้วโคโรอยู่ไหนเนี่ยพวกเขาจะมาพาโคโรกลับบ้านไปกินข้าวแล้ว
ใช่
อ๋อที่แท้มาหาเขาก็เพราะเรื่องนี้เองเนี่ยนะ
ใช่นะดิ
นี่ไงโคโระ ไหนโคโระอะ เฮ้ย เชือก หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะ นี่อย่าบอกนะว่าเราทำเชือกหลุดมือไปตั้งแต่ตอนคุยโทรศัพท์อะ เฮ้ยทำไงอะโคโระ เฮ้ยว่ะ ทำไงดีอะเขาทำโคโระหายอะ โคโระหาย
โคโล
เขาว่านะเขาน่าจะทำเชือกหลุดมือตอนที่เขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแน่เลยอะ แล้วทำไงดีจะไปหาโคโรที่ไหนอะโคโรจะอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้อะตอนเนี้ย
แล้วจะทำยังไงได้อะพี่วาวเราก็ต้องไปช่วยกันหาไง
งั้นพี่ตอนนี้เราเลิกพูดแล้วก็แยกกันไปตามหาคนเรากันดีกว่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปทางนี้นะ
นี่เราไปทางนู้น
โอเคไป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  โอ้โหโคโรอยู่ไหนอะ เฮ้ย ตรงนั้นมีคนอยู่ด้วยอะเราไปถามเขาดีกว่าเผื่อเขาจะเห็นโคโร พี่คะ
ครับ
ขอโทษนะคะคือหนูจะถามว่าพี่พอจะเห็นหมาตัวสีดำๆพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกอะค่ะเดินผ่านมาแถวนี้บ้างไหมคะที่ใส่สายจูงอยู่ด้วยอะค่ะเห็นไหมคะ
อืมไม่เห็นนะครับพี่ไม่ได้มองเลยครับน้องขอโทษทีอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม มาไหม
โคโรโคโรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าโคโร โคโร โคโรโคโรอยู่ไหนโคโร โคโร พี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยเชือกไปอะโคโลโคโล
คนละ คนละอยู่นี่หรือเปล่าพี่มาหาแล้วนะออกมาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่รู้ว่าป่าเนี่ยคนเราจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยไม่ใช่ว่าคนเราอ่ะจะเดินเซจะเป็นลมผอมแห้งไปแล้วหรอกนะ ทำยังไงดีอ่ะโคลอ โคลออยู่ไหนเนี่ย มันใช่โคลอหรือเปล่าอ่ะ โคลอ เหมือนโคลอมากเลยอ่ะ แต่ว่า ไม่น่าใช่หรอกมั้งก็หมาตัวนั้นมีเจ้าของจูงมันแล้วนี่นา แล้วโคโลไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
เป็นไงบ้างทุกคน เจอโคโลไหม
เขาไม่เจอเลยอ่ะ
หนูก็ไม่เจอเหมือนกันค่ะ
โอ้
พี่เราจะทำยังไงกันดีอะคะคนเราไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะ หรือว่าเราจะต้องไปบอกกับป๊ากับแม่อะคะ
เฮ้ยวีว่าพี่ว่าพวกเราอย่าเพิ่งบอกป๊ากับแม่เลยดีกว่า
พี่ว่าพี่วาพูดถูกนะอย่าเพิ่งบอกเลยดีกว่า เขาว่าเราลองไปตามหาโคโรตรงซอยใหม่ดูไหมเรายังไม่ได้ไปเลยนี่นะ
พี่คะ คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ตอนที่หนูไปตามหาโคโรอะค่ะ เหมือนหนูจะเจอโคโรแล้วเลยอะค่ะ
ฮะ
เจอโคโร
เอ้าพี่ว่าถ้าหนูเจอโคโรทำไมไม่บอกเรา
อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนฟังหนูก่อนค่ะคือ หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่หรอกนะคะว่าหมาตัวนั้นน่ะจะใช่โคโรจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าหมาตัวนั้นน่ะมันมีคนจูงอยู่
ฮะมีคนจูงอยู่
ใช่
โอ้ถ้างั้นก็ไม่ใช่โคโรแล้ววะดิ แล้วโคโรหายไปไหน
เดี๋ยวนะทุกคนเราลืมอะไรกันไปหรือเปล่าว่าในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีบ้านไหนที่เลี้ยงหมาพันธุ์เดียวกับโคโรแล้วนี่นะงั้นแปลว่าหมาที่วีว่าเจอก็ต้องคือโคโรสิ
หมาตัวนั้นที่หนูเจอก็เป็นโคโรจริงๆแต่ว่าเขาไปแล้วนี่นะงั้นโคโรก็ต้องไปแล้วด้วยอ่ะ พี่ หนูผิดเองอะ หนูปล่อยให้โคโรเดินผ่านหน้าหนูโดยที่หนูไม่ได้สนใจเลยสักนิดอ่ะ หนูผิดเองโคโร
โอ้ยนี่พอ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 ทำไมกันเนี่ยฮะเลิกเศร้าแล้วก็เลิกโทษกันไปโทษกันมาได้แล้วไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นแหละ เฮ้ย งั้นเอางี้ดีกว่าเพราะว่าพวกเราอ่ะกลับไปตั้งหลักกันที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวช่วยกันหาวิธีช่วยโคโรไงโคโรก็ต้องกลับมาอยู่แล้วช่วยเขาสิ
จริงเหรอ
ก็ได้ค่ะ
ไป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 
ไม่ต้องเศร้าแล้ว
อืม อ่ะไปไหนกันมาเด็กๆป้าซื้อข้าวมาให้กินแล้วน่ะ
ค่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
เฮ้ยโคโล นี่โคโลนี่โคโลมาอยู่กับป๊าได้ไงอะ
นั่นดิป๊า
ก็ป้าไปวิ่งมาเจอโครที่สวนป้าก็เลยพามันกลับบ้านไง
ฮะ
อ๋อ
อ๋อที่แท้คนที่พี่ว่าเจอคือป๊าป๊านี่เองเหรอ
โอ้ยโล่งใจไปทีพี่ว่านึกว่าเราจะไม่ได้เจอโคโลไปซะแล้ว
นั่นดิ พี่บอกแล้ว
อ้าวแล้วทำไมต้องทำหน้าเศร้ากันขนาดนั้นด้วยล่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ่ะไม่มีอะไรก็เข้าบ้านกันสิไป
อ่ะ
โคโล โอ้ยโคโลอยู่นี่เอง
น่ารัก
เจอโคโลแล้วเห็น
ใช่ค่ะตั้งนานแล้ว
รุ่นน้องแบบหนูพอจะเป็นจะสีชมพูพี่ได้ไหมแอบรักแอบมองพี่ในใจใจแอบต่อไปนานเท่าไรรุ่นน้องแบบหนูไม่เจ้าชู้บอกเลยไม่หลายใจไม่อยากเป็นแล้วพี่น้องกับพี่ชายอย่ามัวมองนานให้รักทำงานหน่อยได้ไหม